สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ channel ของ freezecherry นะคะ ที่จะมาพาทุกคนอ่านไปด้วยกันกับ Story Event ของ Twisted Wonderland นะคะ และสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ เราก็จะมาอ่าน Story Event นะคะ Hoshi ni negai wo นะคะ Story ใหม่กัน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรื่องจะเป็นยังไง เรามาอ่านไปด้วยกันกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับตอนที่ 3 นะคะ ชื่อตอนว่า Stargazer นะคะ ประจำปีนี้ค่ะ เรายังอยู่กันนะคะที่หอประชุมที่เดิมนะคะ ซึ่งผอ.เนี่ยเขาก็บอกว่าเอาละเดี๋ยวฉันจะประกาศแล้วนะคะว่าปีนี้เนี่ย Stargazer จะเป็นใครบ้าง ซึ่งคนที่1นะคะก็คือ ผู้ที่เกิดนะคะวันที่ 25 ตุลาคมนะคะ เกิดวันที่ 25 เดือน 10 นะคะ ก็คือ Trey Clover ค่ะ <laughs> พี่เทก็แบบเอาแล้วสวยแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่คิดเลยนะว่าตัวเองจะได้รับเลือกนะคะ นะคะลิดเดิลก็หันไปยินดีด้วยนะเทรนะคะ แล้วก็มีการกดดันเพิ่มด้วยนะ บอกว่า ให้นะคะพี่เทรทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะ อย่าให้นะเป็นที่อับอายขายหน้าของนักเรียนหอฮาสลาบิลนะคะ พี่เทก็บอกรับทราบนะ รับทราบครับเรียวโจนะ ก็คือ ในเมื่อนะคะได้รับเลือกแล้วก็จะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ โอเคค่ะสำหรับคนที่2นะคะผอ.ก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะคะ คนที่2นะคะเป็นนักเรียนที่เกิดวันที่ 18 ธันวาคมนะคะ ก็คือวันที่ 18 เดือน 12 นะคะ ซึ่งคนคนนั้นนะคะก็คือพี่ idia นั่นเองนะคะ idia ก็แบบฮะนะคะ แล้วก็หันไปถามน้องโอโต้นะว่าแบบ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้เนี่ย อาจารย์ใหญ่เขาเรียกชื่อผมใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะ น้องออโต้ก็บอกอ๋อใช่แล้วล่ะโอนี่ซังนะคะ ก็ได้รับเลือกให้เป็น Stargazer เนี่ยช่างแบบว่าสุดยอดไปเลยนะคะ ในขณะที่ idia ก็แบบไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะคะ คือต้องการที่จะปฏิเสธตำแหน่งนี้นะคะ น้องออโต้ก็หันไปถามอ้าวทำไมล่ะนะคะ นะคะ ทีนี้ idia ก็เลยอธิบายนะคะกับน้องว่า ก็รู้นี่นาว่าคนที่ได้รับตำแหน่ง Stargazer เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง คือแบบต้องนะคะทำหน้าที่เป็นเหมือนเป็นเบ้นะคะ ที่คอยไปแบบเก็บรวบรวมดาวจากคนทั้งโรงเรียนเนี่ย แล้วทีนี้นะพอถึงวันจริงอ่ะก็ยังต้องไปแสดงอะไรก็ไม่รู้กลายเป็นเหมือนตัวตลกของงานนะ แล้วก็แบบอับอายขายหน้าสุดๆอะไรอย่างนี้นะคะ นะบอกว่าเนี่ยต้องแบบ ไปเต้นนะ หรือว่าไปตีกลองอะไรอย่างเงี้ยต่อหน้าคนตั้งไม่รู้กี่คนนี่มันเกมลงโทษชัดๆนะคะ แล้วบอกว่านี่ถ้าฉันทำเรื่องแบบนั้นมันต้องกลายเป็นประวัติศาสตร์อันดำมืดฝังลึกในชีวิตตัวเองแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้นะคะออโต้ก็บอกว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นนะพี่ก็แค่ร่วมแบบช่วยเป็นคนที่แบบช่วยเก็บ ดวงดาวขอพรน่ะจากทุกคนก็ได้นี่ ไปในร่างแท็บเล็ตก็ได้มันก็ทำได้เหมือนกันนี่นานะส่วนของจริงเนี่ยเดี๋ยวน้องชายจะช่วยเองนะไปรับมาให้นะคะ นะคะแล้ว idia ก็บอกว่าก็กังวลใจนะว่าแต่ว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันก็จะไปสร้างความลำบากให้กับออโต้นะคะแล้ว สำหรับพี่ชายแล้วเนี่ยก็รู้สึกไม่ดีนะที่จะทำแบบนั้นนะคะ แต่ว่าน้องออโต้ก็บอกว่าแต่ว่าสำหรับผมแล้วนะการที่นี่ซังนะคะการที่พี่idia เนี่ยนะได้รับเลือกให้เป็น Stargazer เนี่ยมันเป็นอะไรที่น้องเขาดีใจมากๆเลยแล้วก็อยากจะช่วยเหลือให้เต็มที่ด้วยนะคะ นะคะidia ก็ยังแบบกังวลใจยังแบบตีกับตัวเองอยู่นะ ในขณะที่ออโต้ก็พูดอีกนะว่าแบบเนี่ยผมจะพยายามเต็มที่เลยไม่ได้หรอนะคะก็คือมีลูกอ้อนด้วยidia ก็แพ้ลูกอ้อนน้องนะคะก็เลยแบบ ถ้าอย่างนั้นก็ยอมก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะน้องก็เลยแบบดีใจมากเลยนะคะอยากให้พิธีนะคะใกล้เข้ามาเร็วๆนะคะ โอเคค่ะกลับมาที่คนที่3นะคะผอ.นะคะก็ได้ประกาศว่าคนที่3นะคะก็คือคนที่เกิดวันที่3เดือนมิถุนายนนะคะวันที่3เดือน6ซึ่งก็คือ deuce นะคะ deuce ตกใจใหญ่เลยแล้วแบบเกิดอะไรขึ้นนะคะในขณะที่ Ace นะคะก็คือแบบกลั้นขำแล้วนะบอกว่า ต้องบอกว่าอะไรดียินดีด้วยนะอะไรอย่างนี้นะคะ ในขณะที่กริมก็แบบเอ้ยไม่ต้องคิดมากนะนายนะคะ นะคะ deuce ก็หันไปบอกนะว่าพวกนายอย่ามามองด้วยสีหน้าสมเพชฉันแบบนี้นะคะ ฉันเนี่ยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะการได้รับเลือกให้เป็น Stargazer เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกน่าภูมิใจด้วยซ้ำนะคะ นะคะเป็นเหมือนนะตัวแทนของนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ Ace ก็บอกว่ามันก็เป็นตำแหน่งที่ดูเหมาะกับ deuce นะคะผู้ขยันขันแข็งนะก็สู้ๆแล้วกันนะอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้นะคะผอ.ก็ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าโอเคนะคะประกาศจบเรียบร้อยแล้วนะคะว่า Stargazer ของปีนี้นะ3คนมีใครบ้างค่ะ ทีนี้นะคะผอ.ก็หันไปพูดกับนักเรียนทั้งโรงเรียนนะคะว่าโอเคขอให้ทุกคนนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการแจกนะคะดวงดาวขอพรก็ขอให้ทุกคนนะเอาดวงดาวเนี้ยไปมอบให้กับ Stargazer ให้ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึง ก็คือการขอพรเนี่ยนะจะต้องขอพรต่อหน้านะคะ คนที่เป็นตัวแทน Stargazer เท่านั้นนะคะ ก็คือต้องพูดออกมาเลยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าขอพรในใจหรืออะไรอย่างนี้นะ เพราะว่านะคะ ถ้าไม่ทำแบบนั้นเนี่ย ดวงดาวขอพรนะคะ หินเวทมนต์อันนี้มันจะไม่ส่องแสงนะคะ ซึ่งหินที่มันไม่ส่องแสงนะ เอาไปประดับต้นไม้ไปมันก็ไม่สวยนะคะ แล้วผอ.ก็ยังมีการกดดันเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ บอกว่าแล้วก็ปีนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวมันจะมีนะคะ พวกนักข่าวนะคะ หรือว่าสื่อมวลชนจากภายนอกเนี่ย เข้ามาดูพิธีกรรมนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวโรงเรียนของเรานะจะได้ออกข่าวลงหนังสือพิมพ์อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ให้ความร่วมมือในการช่วยกันนะคะ สะสมนะดวงดาวขอพร แล้วก็เอาไปให้ Stargazer นะคะ โอเคค่ะ แล้วผอ.ก็บอกว่า สำหรับวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องแจ้งก็มีเท่านี้ทุกคนเลิกได้ค่ะ ทีนี้กริมก็แบบตื่นเต้นใหญ่เลยนะ บอกว่าโอเคเรารีบไปเอาดาวขอพรกันดีกว่านะคะ คันตกเซก็หันไปถามกริมนะ อันบนนะคะก็คือแบบโอ้โหกริมนายนี่แบบโอ้โหมีไฟมากเลยนะ อยากเล่นด้วยมากเลยนะคะ ส่วนอันล่างนะคะ ก็คือหันไปถามกริมนะ เพราะเมื่อกี้เหมือนกริมยังแบบขำๆ deuce อยู่เลยนะ ก็เลยถามว่าแบบ เดี๋ยวนะเมื่อกี้นายยังเพิ่งจะแบบ ไปล้อเขาอยู่เลยนี่ แต่ว่าอยากร่วมกับเขาหรออะไรประมาณนี้นะคะ กริมก็กอดอกนะคะ บอกว่าก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะแจกหินเวทมนต์ใช่ปะล่ะ ของที่เขาจะแจกนะ ของที่ได้มาฟรีๆ ถ้าไม่ไปเอา มันก็ขาดทุนนะสินะคะ
最後まで聞いてくれてありがとう。ขอบคุณมากเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า มาตาเน่。